เวลาไปออกบูธนะครับ ลูกค้าจะบอกว่าที่ตากมีหินด้วยเหรอ ที่ตากทำครกด้วยเหรอ คนเขาจะนึกถึงอ่างศิลา ซึ่งการทำครกอ่างศิลานะครับเขาจะผลิตด้วยมือด้วยเครื่องมือแบบโบราณ ซึ่งจะใช้การสกัดออกทีละนิดทีละนิดนะครับ ซึ่งจะทำด้วยช้ามาก แล้วก็ต้องใช้ความชำนาญในการผลิตทำให้คนสืบทอดน้อยลงทุกวัน แล้วก็วัตถุดิบที่นู่นนะฮะมันไม่มีแล้ว เพราะว่าความเจริญเข้ามานะครับเขาขายที่กันหมด เขาก็จะสร้างเป็นหมู่บ้านอะไรพวกนี้ฮะ รุ่นอากงผมอะเขาก็คิดว่าเอ๊ะวัตถุดิบจังหวัดไหนเนี่ยซึ่งสามารถทดแทนกันได้ ก็เลยสำรวจมาเจอที่จังหวัดตากซึ่งเป็นแหล่งหินเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศณปัจจุบัน วัตถุดิบจะเป็นหินแกรนิตนะครับก็จะเป็น รูปสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะครับก็จะนำไปเจาะนะครับด้วยแท่นเจาะ หินแกรนิตจังหวัดตากครับมันจะครอบคลุมสี่อำเภอฝั่งตะวันออกครับได้แก่อำเภอเมืองวังเจ้าบ้านตากแล้วก็สามเงาครับซึ่งเขาจะมีแนวเขาครับเป็นเป็นหินแกรนิตทั้งนั้นเลย ผมจะเป็นรุ่นที่สามแล้วนะครับซึ่งตอนแรกๆเนี่ยเราก็จะผลิตแต่ครกแบบเดียวเลยก็จะเจอปัญหาหลักๆก็คือสากกลิ้งตกแตกครกเชยไม่เหมาะกับครัวสมัยใหม่นะครับแล้วก็น้ำหนักเยอะอันนี้เป็นปัญหาหลักๆเลยเราก็เอาโจทย์ปัญหาของผู้บริโภคครับที่ปัญหาอย่างเงี้ยมาแก้ไข โดยการผลิตครกพี่ก็เกิดเป็นครกนวัตกรรมเนาะก็จะมีอยู่สองตัวที่พี่ผลิตขึ้นก็คือครกหูหิ้วคือใช้คอนเซปต์พักพิงคว่ำเข้ามาช่วยในการแก้ปัญหาการทำสากกลิ้งตกหักอ่าแล้วต่อยอดเป็นครกเล็กครกเล็กก็จะเป็นครกขี้เมาประโยชน์การใช้งานนะครับก็คือ สามารถตำเล็กๆน้อยๆได้นะครับเมื่อแยกชิ้นส่วนเนี่ยส่วนล่างเนี่ยกลายเป็นถ้วยน้ำจิ้ม นะครับส่วนบนเนี่ยสามารถเปิดขวดได้ เคาะน้ำแข็งเคาะก้ามปูได้ นะครับแล้วครกเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องอยู่เฉพาะในครัวสามารถนำไปประดับตกแต่งบ้านได้อีกด้วยอย่างสินค้าตัวนี้ครับเกิดจากการนำสินค้าอื่นๆที่ที่เราผลิตขึ้นมาแล้วครับเอามาประกอบกันมันก็จะได้เป็นสินค้าใหม่เกิดขึ้นอันนี้ฮะเกิดจากจานรองแก้วตัวนี้เกิดจากการเป็นถ้วยมาก่อนเป็นแก้วแก้วเล็กๆครับแก้วช็อตแล้วก็ชิ้นนี้ครับเป็นอ่าเป็นเชิงเทียนนะครับแล้วก็หัวด้านบนเนี่ยครับก็จะเป็นสากที่หักเราก็เอามาแปรรูปเป็นหัวจุกนะครับซึ่งสามารถเอามาประกอบกันนะครับ ก็จะเป็นของแต่งบ้านเป็นตะเกียงญี่ปุ่น นะครับซึ่งสามารถใช้งานได้เพิ่มขึ้นอีกก็คือ เราสามารถพลิกด้านนี้ขึ้นมาก็กลายเป็นเตาอโรมา นะครับแล้วตัวนี้ครับเมื่อโดนความร้อนเนี่ยสามารถเอาไปคึงนวดกดจุดได้สร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นมาได้อีกแล้วก็ตัวนี้สามารถเอาไปแต่งสวนได้เป็นสวนถาดเล็กๆอะไรพวกนี้ฮะ
ถามว่ายากไหมนะครับมันมันไม่ยากหรอกครับเพราะว่ามันมีเครื่องอย่างเงี้ยมันมันจะง่ายกว่าสมัยก่อนที่เขาใช้มือทำครับก็ต้องตั้งใจครับถ้าเราปรับไม่ดีอะไรไม่ดีมันก็จะออกมาเบี้ยวบ้างอะไรบ้างไม่ทำให้ของเสียไปเลยอะไรเงี้ยไม่ทำให้ใช้ไม่ได้เลยหรือไม่ก็ต้องกลับมาแก้ใหม่อะไรเงี้ย
สินค้าของเราครับเราจะแตกย่อยไม่ใช่แค่ครกอยู่เฉพาะในครัวละที่ก็ยังแตกย่อยไปเป็นอุปกรณ์สำนักงานของตกแต่งบ้านแม้กระทั่งเป็นเครื่องประดับ เราก็รวมตัวกันนะครับเพื่อเป็นการแบบต่อยอดแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนาะอย่างปัจจุบันนะครับประเพณีเข็นครกขึ้นภูเขานะครับก็จะเป็นประเพณีท้องถิ่นนะครับโดยการนำเอาครกหินนะครับใส่รถเข็นเนี่ยมาแข่งกันให้ความสนุกสนานอะไรเงี้ยฮะสร้างเป็นเรื่องราวดึงดูดนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยครับอย่างที่รู้ครับตากเป็นจังหวัดทางผ่านเราก็อยากให้ผลิตภัณฑ์ครกหินของเราเนี่ยครับหรือว่าผลิตภัณฑ์จากหินแกรนิตเนี่ยเป็นสินค้าที่แนะนำเมื่อคนที่ผ่านมาจังหวัดตากเนี่ยเออสามารถแวะซื้อเป็นของฝากของที่ระลึกอะไรพวกนี้ฮะไปใช้งานอะไรพวกนี้ครับครับแต่ถ้าเกิดเราเราสร้างสินค้าให้เป็นอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ขึ้นมาเนี่ยคนก็จะแวะมาจังหวัดตากมากยิ่งขึ้น
ยายก็ชอบตรงนี้เนี่ย
ครับ
เนี่ย
ก็ทรงทรงนี้
ใช่
ลูกนี้มันใช้ได้สองด้านอันนี้ใช้บดได้ อันนี้ใช้ตำได้